วง วงจรและวัฏจักร ตัวกำจัดนอนนะครับนะ เขาเลยทำหน้าที่ของเขาเลย เขาได้หานอนนะเราไม่ต้อง กำจัดเป็นวงจรกันไป ก็ดีไปยัง นะ รถเนี่ยเขาเรียกรถ นกไอ้นกซ้ายเนี่ยมันหานอนกินนอน แสดงว่ามันก็ไม่มีสารเคมีอยู่ใช่ไหม นั่นแหละเป็นวัฏจักรของมัน นะ